อะไรนะครับ ให้ไปลงที่ Brunei เลยเหรอ อ๋อได้ได้ได้ครับโอเคครับได้ครับโอเคครับ อ๋อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วง Asean Insight กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญนะครับ กำลังรายงานข้อมูลไปทางกลุ่มผู้ลงทุนครับว่า เราบอกว่าตอนนี้เราได้ข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมสสวครับบอกว่ามีนโยบายและกฎบัตรการลงทุนที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศในอาเซียนเราถึงสิบประเทศนะครับวันนี้ผมขอย่อยประเทศแรกและรวมเป็นกลุ่มประเทศดีกว่าก็คือกลุ่มที่เป็นประเทศอิสลามครับมี Brunei มีอินโดแล้วก็มาเลครับแต่วันนี้หลังจากที่พูดคุยกับทางกลุ่มแล้วเนี่ยพบว่าประเทศที่อยากให้ไปลงทุนแล้วก็สนับสนุนเลยนะครับคือประเทศ Brunei ครับ Brunei เขาสร้างวิสัยทัศน์ในปี หนึ่งห้าเจ็ดแปด ของเขาเนี่ยเขาจะกลายเป็น vision ที่ใหญ่นะครับเขาอยากติด top สิบ ของประเทศที่มี จี ดี พี ต่อหัวสูงสุดอยากให้มีคนไปลงทุนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกสาขาเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเขาคิดว่าการเข้ามาลงทุนในความเป็นต่างประเทศลงทุนในประเทศเนี่ยมันจะเกิดการพัฒนาคนในชนชาติของเขาขออย่างเดียวครับขอคนเขาลงทุนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าคนของเขาเนี่ยเป็นคนชั้นสูงอยู่อยู่กลุ่มหนึ่งแหละแต่ว่าคนชั้นกลางคนชั้นล่างเนี่ยก็ยังมีอยู่ฉะนั้นเขาจะป้องกันนะครับว่าการลงทุนที่จะมาทำงานอื่นๆเขายอมรับครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปเลยพัฒนาเต็มที่การใช้ service ต่างๆการใช้บริการต่างๆเขาสนับสนุนเราเต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าขอใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารประมงแล้วก็อาหารแปรรูปนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเขาเข้าใจในจุดที่น่าสำคัญละเพียงแต่ว่าถ้าเรามองให้ลึกซึ้งเนี่ยเราจะพบว่าสิ่งที่เขาต้องการมากจริงในอาหารเนี่ยคืออาหารประเภทฮาลาลนะครับก็จะต้องมีขอใบอนุญาตนำเข้าด้วยโดยเฉพาะพวกโทรคมนาคมเครื่องมือแพทย์เคมีภัณฑ์แล้วก็พืชต่างๆจะเห็นว่าข้อมูลตอนนี้ที่ผมต้องอ่านเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมาก ผมอยากทราบจริงๆครับว่าท่านผู้ประกอบการครับวันนี้ท่านรู้จัก การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วเนี่ยท่านได้ไปศึกษาข้อมูลเชิงลึกอย่างนี้หรือเปล่าบางทีโอกาสของท่านฟังมาอย่างเดียวไม่พอครับการลงไปเช็คข้อมูลแล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองยกอย่างเช่นวันนี้เนี่ยที่ผมได้เรียนสายไปกับเพื่อนนะฮะเขาทำงานธุรกิจอาหารทางด้านแปรรูปปลาหมึกครับ เขาไปใน Brunei เขาไปได้แน่เพียงแต่ว่าเขาต้องหาคนถือหุ้นเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่บางทีเรานึกไม่ถึงครับคิดว่าเอ้ยทำอาหารทานร้านเสร็จแล้วแล้วก็เข้าได้เลยไม่ได้ครับต้องหาผู้ที่เชื่อมต่อให้ท่านฉะนั้นกฎบัตรต่างๆยังต้องมีกติกาของประเทศครับและกฎกติกาของประเทศนั้นยังต้องมีวัฒนธรรมด้วยคงฝากท่านนะครับว่าในฐานะท่านเป็นธุรกิจที่อยู่ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนผมอยากฝากท่านครับผมในฐานะที่ปรึกษาธุรกิจจะชี้แนะชี้นำได้แต่ผู้ออกรบจริงๆต้องเป็นท่านครับเดินหน้าถอยหลังก็อยู่ที่ท่านครับแต่ Brunei อินโดแล้วก็มาเลเซียครับหลังจากประมวลแล้ว Brunei น่าสนใจที่สุด อินโดและมาเลไม่ใช่ไม่น่าสนใจครับอยู่ที่ตัวท่านพร้อมหรือเปล่าครับ ผมฝากไว้เท่านี้นะครับในช่วง Asean Insight กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญครับแล้วพบกันในสัปดาห์หน้ากับประเทศอื่นๆในอาเซียนครับสวัสดีครับ
ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับสาธารณรัฐเกาหลีจัดการฝึกซ้อมการบรรเทาภัยพิบัติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายใต้กรอบการประชุม ASEAN ว่าด้วยความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ เอ อาร์ เอฟ Direct สองศูนย์หนึ่งสาม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในส่วนของประเทศไทย หน่วยงานหลักที่รับผิดชอบการจัด เอ อาร์ เอฟ Direct สองศูนย์หนึ่งสาม ได้แก่ กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และกระทรวงการต่างประเทศ การฝึกซ้อมมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการประสานงานระหว่างฝ่ายพลเรือนกับฝ่ายทหารในการบรรเทาสาธารณภัย รวมทั้งแลกเปลี่ยนความเชี่ยวชาญและแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการและบรรเทาภัยพิบัติระหว่างผู้เข้าร่วม เอ อาร์ เอฟ ทั้งหมด ยี่สิบหก ประเทศ และหนึ่งกลุ่มประเทศ มีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนจากฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหารของประเทศสมาชิก เอ อาร์ เอฟ ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ซึ่งครอบคลุมทุกด้าน ในการฝึกการวางแผนมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบและวางแผนขั้นตอนการดำเนินการในการประสานงานระหว่างพลเรือนและทหารในการบรรเทาภัยพิบัติที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง หลังการฝึกซ้อมจะมีการประเมินผล เอ เอ อาร์ หรือประเมินความสมบูรณ์ของกิจกรรมการฝึกวางแผน ที ที เอ็กซ์ และกิจกรรมการฝึกภาคสนาม เอฟ ที เอ็กซ์ รวมทั้งการประสานงานระหว่างฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง การจัดฝึกซ้อม เอ อาร์ เอฟ Direct สองศูนย์หนึ่งสาม เป็นการแสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของไทยที่จะพัฒนาศักยภาพในด้านการจัดการภัยพิบัติ และเป็นการสร้างเครือข่ายกับประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ ซึ่งมีความก้าวหน้าด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติให้มีความใกล้ชิดบนพื้นฐานของการสร้างความรู้ ประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญร่วมกันในการรับมือกับภัยพิบัติ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับการได้มาเยี่ยมเยียนอินโดนีเซีย คุณผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวของทั้งในประเทศไทยที่เรามีดีมากมายทีเดียวนะคะในขณะเดียวกันก็ได้ไปชื่นชมประเทศกลุ่มในอาเซียนของเราแล้วเราก็ได้เห็นถึงวัฒนธรรมต่างๆด้วยนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมดูรายการนี้แล้วนะคะอยากจะติชมอะไรอยากจะแนะนำอะไรเนี่ยยินดีเลยนะคะคุณผู้ชมก็ส่งอีเมลมาได้ที่ TaiKoonTV แอท จีเมล ดอท คอม นะคะแล้วก็คุณผู้ชมคะต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ยังจะมีสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยด้วยที่อยากจะให้เรานำเรื่องราวความสมานฉันท์เรื่องราวของประเทศที่เราต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นกลุ่มประเทศอาเซียนที่จะมีความมีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกันว่าอย่างนั้นนะคะให้ได้มาสื่อสารกับท่านผู้ชมแล้วค่ะในคราวนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีค่ะ